แอมก็ผมก็แรงแดงนะทุกคนก็แบบ ก็มาแอคเฉยๆนั่นแหละ ผิดคนผิดคน วันนี้นะครับเราจะมาดัน rank ให้ถึง rank แดงนะเพราะว่าผมแต้มเหลือนิดนึงครับจะขึ้นแดงขึ้นแดงเนี่ย ก็ไปเริ่มดันกันเลยดีกว่าเนาะ ไป ซึ่งตาแรกเพื่อนผมก็พาซวยนะครับไปลงบราซิเลียซึ่งมันเดือดมากๆแล้วก็อยู่ใจกลางในตรงวงนะครับ ก็บอกเลยว่าลงทำไมก็ไม่รู้เนาะ โอเคแล้วก็เรียงรถกันอีกเช่นเคยรถ29เลยนะ ตอนที่2ผมก็เลยทนไม่ไหวผมก็เลยจะลงเองก็ไปลงหน่วยดับเพลิงนะครับ ลงท้ายเครื่องบินมันจะดีนะทุกคนเนาะ ก็ลงเลยอ่ะนั่นแหละ ถึงพื้นเก็บปืนแล้วก็ได้ชัยชนะไปอย่างสวยงามครับบวก53จากนั้นก็แรงรถรัวๆครับเพื่อนพาลง นี่ไง-7แล้วก็ตาหลังๆผมก็คะแนนก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็เพิ่มนะครับ เกือบสุดอะเนี่ย เกือบสุดอะ เหลือเพื่อ ในที่สุดก็มาถึงตาที่ผมขึ้นแรงแดงจนได้นะครับ ก็จะร้องไห้เลยอะเป็นการขึ้นแดงครั้งแรกของผมนะนี่ตาสัญลักษณ์ฮีโรอีกก็เป็นอันแรกด้วย ทุกอย่างเป็นอันแรกหมดเลยครับ level up แล้วก็ได้ท่าแรงแดงด้วยทุกคนก็ถือว่าดีมากๆเลยแหละนะ โหย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขึ้นแรงแดงของผมนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้าใครอยากให้ขึ้นแรงแดงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไปจบละบ๊ายบาย
Down in Ohio.